สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ Honda X-ADV นั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ Big Scooter แนวอเนกประสงค์ที่ได้รับความนิยมกันเป็นอย่างมากในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลก นับตั้งแต่เปิดตัวออกมาครั้งแรกในปี สองพันสิบหก และแล้วก็ใกล้จะถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับโมเดลแบบ All New กันแล้ว สำหรับ Honda X-ADV ในรุ่นปัจจุบันนั้นจะมีเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี สอง สูบเรียง ที่เน้นแรงบิดต้นถึงกลางโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้แรงม้ามาสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บี เอช พี ที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดจะอยู่ที่ หกสิบแปด นิวตันเมตร ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที พร้อมกับระบบเกียร์อย่าง ดี ซี ที หรือ Dual Clutch Transmission อันเป็นเอกลักษณ์ของรถ Honda ที่สามารถเลือกได้ทั้งสองระบบทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ manual shift ที่มือเอานะครับ แต่กับกระแสข่าวในตอนนี้มีรายงานว่าทางค่ายปีกนกเองนั้นได้เตรียมที่จะมีการอัพ ซี ซี ของตัวรถกัน จากเดิม เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ไปเป็นประมาณ แปดร้อย ซีซี ด้วยเหตุผลทางด้านความแรง และการผ่านมาตรฐานไอเสียยูโรไฟว์ด้วยนะครับ โดยเครื่องยนต์ลูกนี้นั้น นอกจากคาดว่าจะถูกใช้กับ All New X-ADV แล้ว ยังเป็นไปได้ที่จะถูกนำไปใช้ในรุ่นอย่าง Africa Twin ซี อาร์ เอฟ แปดร้อย แอล และ All New เอ็น ซี แปดร้อย เอ็กซ์ กันในอนาคตด้วย ในขณะที่รูปร่างหน้าตาของตัวรถและฟีเจอร์ต่างๆนั้น จะมีการเปลี่ยนแปลงกันใหม่นะครับ โดยเป็นไปได้ว่าจะมีทั้งระบบเกียร์แบบ ดี ซี ที มาให้เหมือนเดิม มีระบบแกน ไอ เอ็ม ยู Sensor แบบใหม่ มีระบบ Traction Control ที่ปรับปรุงกันมาใหม่ รวมไปถึงโหมดการขับขี่ที่จะเพิ่มเติมมากขึ้น ทั้งการขับขี่บนถนนปกติและทางฝุ่นทางดินกันอีกด้วยนะครับ เชื่อว่าในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นี้เราอาจจะมีโอกาสที่จะได้เห็นการเปิดตัวของ All New Honda X-ADV แปดร้อย กันอย่างเป็นทางการในงานใหญ่อย่าง อีคมา Show ก่อนจะเริ่มวางขายกันจริงในช่วงต้นปีหน้ามารอติดตามกันดูนะครับ